สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนของกวาง Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะกวางมีบอนสีนะคะ ราคาแบบหลักสิบนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆนะคะ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างนะคะ
แรกนะคะ
อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเมืองนนท์ด้วยนะคะน้ำเมืองนนท์จะเป็นต้นนี้นะคะณเมืองนนท์จะเป็นต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะกวางให้พิเศษเลยนะคะสองกระถางนะคะ ราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะคะสองกระถางนี้นะคะ ราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะคะจัดไปเลยค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ
ต่อมานะคะ
หน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะคะ ทรงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสองกระถางนี้นะคะ กวางให้ราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะคะเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ จัดไปเลยค่ะมานะคะพี่ๆค่ะจะประกอบไปด้วยนะคะอสงไขยนะคะ
แพ็คคู่ต่อมา
แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกไม้พุ่มเตี้ยนะคะ แบบนี้นะคะสองกระถางนี้ราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะคะจัดไปเลยค่ะ
มาแล้วครับเปิดโปรโมชั่นให้อีกแล้วนะครับนี่ยอดมงกุฎสวยมากเลยนะครับหน้านี้นะครับแล้วก็อันนี้หน้าเมืองนนท์นะครับหน้าสวยมากหวานเย็นของเรานะครับคู่นี้อีกแล้วจัดไปเลยนะครับนี่เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นบอนเก่านะครับย้ำว่าเป็นบอนเก่าที่สวยมากเลยนะครับนี่หายากนะครับขุนไกลใบแปลกด้วยนะครับนี่แล้วก็ต้นนี้เป็นปราสาททองด่างนะครับนี่จัดให้อีกแล้วนะครับคู่นี้เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับเป็นมณีนารานะครับน่าจะน่าจะออกจากแผงไปนะครับนี่มีสีเทาๆด้วยนะครับมณีนาราต้นนี้นะครับเอ่อต้นเดียวเลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับจัดให้พิเศษเลยนะครับนี่ใหญ่ๆบึ้มๆเลยนะครับขึ้นกระถางห้าได้เลยนะครับแม่พันธุ์ชั้นดีต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงหกสิบบาทครับมณีนานะครับบอกเลยนะครับว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่รักเอ่ยหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ต้นนี้สีเลิกงามนะครับคู่นี้ผมพิเศษให้เช้าวันนี้เท่านั้นนะครับในราคาเพียงแค่เก้าสิบบาทครับครับมีชื่อว่าราศีสิงห์นะครับสวยมากเลยนะครับนี้ต้นนี้ดีไม่ดี
คู่นี้นะครับ ต้นนี้นะครับ สีคู่นี้รา สีต้นนี้นะ
<laughs> น่าจะเป็นจอมด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ้าวไม่เป็นไรนะครับแบ่งในราคาพิเศษเช้าวันนี้ราศีสิงห์นะครับแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับสวยมากๆเลยนะครับนี่สีต้นนี้นะครับค่อนข้างมีจำนวนน้อยนะครับมีชื่อว่าศิลาเทพนะครับไม่ค่อยพบในตลาดมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้นนี้น่าจะเป็นบอนที่ยุบเนาะยุบจากหน้าร้อนเนาะ
ยุบตอนหน้าร้อนนะคะ
น่าจะมีหัวใหญ่อะนะครับแต่ว่าเขาขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าผมขายในราคากระถางสี่แล้วกันนะครับจัดให้เช้าวันนี้เพียงแค่ราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับหัวใหญ่นะศิลาเทพหายากด้วยจัดไปครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับใบกลมๆสวยๆเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับดูยิ่งใกล้ยิ่งสวยนะครับเอาจัดไปเช้าวันนี้ในราคาพิเศษเพียงนะครับหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับสวยอีกแล้วครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับตัวนี้เป็นลูกไม้ไก่นะครับนี่เห็นไหมฮะแต่ว่า
เจอมามากนะครับ
ที่พิเศษคือเขาด่างด่างชัดมากเลยนะนี่น่าเอาไปทำจำนวนนะครับต้นนี้ผมพิเศษให้แล้วกันนะครับลูกไม้ไก่ต้นนี้นะครับเอาไปเพียงแค่ราคาหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับมีชื่อว่าเจ้าวังนะครับใครสนใจนะครับใบกลมๆใหญ่ๆสวยๆนะครับนี่เห็นไหมปลาคาร์ฟเขากำลังมาแล้วนะครับนี่ราคาพิเศษเช้าวันนี้เลยนะครับนี่จัดไปนะครับใครสายใบกลมแดงๆปลาคาร์ฟเอาไปเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยมากเลยนะครับเป็นใบโบราณนะครับใบยาวนะครับเขาเรียกนะครับกระถางหกนิ้วนะครับสวยมากเลยสวยเนาะ
ต้นนี้นะครับ สีครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ยอ่ะผมจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้พิเศษนะครับลูกไม้นะครับยกสิทธิ์ด้วยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทราคาดีนะครับแล้วก็การันตีว่ายิ่งโตจะกัดเม็ดสวยมากนะครับอ่านี่แค่เด็กๆหกนิ้วนี่ก็ยังฟอร์มประกวดสวยมากเลยนะอาจัดไปครับครับเป็นหอคำหลวงนะครับแต่ว่าเขายุบไปนะครับเขาขึ้นมาใหม่นะครับนี่เห็นไหมครับแต่ว่าเออไม่ใช่หน้าด่างจัดนะครับตัวนี้เป็นหน้าที่แบบไม่ด่างจัดนะครับก็มีหัวแหละนะครับหัวใหญ่ด้วยนะครับหอคำหลวงต้นนี้ผมขายในราคาลุ้นแล้วกันเนาะนะครับเอาไปเพียงแค่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเป็นแม่พันธุ์เนาะเป็นแม่พันธุ์ชื่อว่าเทวาสุริยันนะครับหน้าอาจจะติดแผงนะครับคือบอนสีต้นนี้เทวีสุริยาเทวาสุริยันเนี่ยน่าจะคล้ายกันถ้าเกิดไปในทางแผงนะครับแต่ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเทวาสุริยันนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับเอ้าต้นนี้แม่พันธุ์สวยๆจัดไปเช้าวันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับใครยังไม่มีเก็บนะครับต้นใหญ่มากครับแพ็คนี้ต้องอลังการแน่นอนจัดไปสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนะครับจากสี่ร้อยห้าสิบลดเหลือสามร้อยห้าสิบน่าเก็บมากนะครับต้นนี้สวยมากๆหายากด้วยครับเป็นมณีล้อมเพชรนะครับหน้าแผงนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าต้นนี้เขาติดสีส้มด้วยนะครับแม่พันธุ์นะครับเป็นไม้จอมเป็นไม้จอมนะครับกระถางใหญ่มากกระถางแปดนิ้วใครอยากได้ต้นนี้นะครับผมแบ่งพิเศษให้เลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท
ต้นนี้นะ ต้นนี้นะครับครับ ต้นนี้นะครับ
เอาแบ่งให้ในราคาแบบนี้ก็ต้องรีบกันนะครับเป็นไม้จอมมีหัวใหญ่ด้วยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสีคู่นี้นะครับต้นนี้เป็นโวเคโนหน้าเทพสวยมากนะครับและต้นนี้เป็นกอเกตนะครับนี่คู่นี้โปรโมชั่นเช้านี้นะฟังให้ดีนะครับคู่นี้โปรโมชั่นเช้านี้เอาไปราคาเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับเก้าสิบเก้าบาทคู่นี้หาที่ไหนได้ต้นนี้ก็ปาไปร้อยกว่าแล้วนะครับนี่แถมกอเกตไปอีกนะครับเอาเก้าสิบเก้าบาทคู่นี้จัดไปชื่อว่าสาวนครชัยศรีหน้าเทพนะครับสวยมากๆเลยนะครับอุ้ยใครเห็นต้นจริงนี่ต้องหลงไหลแน่นอนสาวนครชัยศรีราคาเช้านี้นะครับเอาให้ไวนะจากต้นละสองร้อยห้าสิบผมลดเหลือเพียงแค่ราคาเก้าสิบบาทสาวนครชัยศรีสวยมากครับเป็นมณีล้อมเพชรนะครับหน้าสวยมากเลยนะครับดูความด่างฮาร์ปด้วยนะครับใบใหม่ล่าสุดนะครับนี่จัดไปเช้าวันนี้โปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบต้นใหญ่อยากได้ไซส์กระถางสี่ไปเป็นแม่พันธุ์ครับต้นนี้จัดไปเช้าวันนี้เลยนะครับนี่เก้าสิบเก้าบาทมณีล้อมเพชรหน้าเทพเทพแบบนี้เลยครับเศรษฐีปีชวดนะครับสวยมากเลยนะครับนี่และแม่พันธุ์ของเราก็สวยมากๆด้วยเช่นกันนะครับต้นนี้แบ่งลูกนะครับแบ่งลูกเศรษฐีปีชวดนะครับโอ้สวยจริง
บอนสีครับ มีครับ ต้นนี้นะครับเป็น
ใครอยากได้นะครับเอ้า ผมแบ่งให้ในราคาพิเศษนะครับเช้าวันนี้นะครับหนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้า บาทเศรษฐีปีชวดอุ้ยนาเทพๆแบบนี้ต้องมีสามร้อยเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทพอครับสวยมากๆสวยที่สุดสวยที่สุดในซอยนะครับเพราะว่าในนี้มีซอยเดียวก็เลยสวยที่สุดนะครับนี่ทองหลางใบกลมแผลงๆด้วยนะครับดูดูความสวยของเขาสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
อุ้ ยนะครับต้นนี้มีชื่อว่าทองหลางนะครับใครได้ไปก็จะมีเงินมีทองนะครับมากมายหลากหลายแน่นอนนะครับจัดไปเช้าวันนี้ไม้แยกหน่อด้วยต้นนี้เอาใครสนใจต้นนี้ผมพิเศษให้เก้าเก้าเก้านะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ
นครที่นี้ช่างมี
มอนค่ะร้องเพลงไปนะครับเพราะว่าเราไปเจอต้นนี้นะครับเรนูนครนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับหายากด้วยนะครับอุ้ยดูดูใบใหม่เหลืองสวยเลยนะครับเอ้าเรนูนคร <laughs> ต้นนี้เก้าสิบบาทใครสนใจทักมาได้เลยครับเนเวอร์ไดชายชลนะครับนี่กระถางแบบนี้นะครับกระถางหกนิ้วสวยๆเลยนะครับจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับนี่สวยไหม
เน <laughs>
สวยมากๆเลยค่ะ
กระถางนี้นะฮะร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ <laughs> ใครสนใจทักมาได้นะครับผมบอกเลยครับว่าหัวไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อุดหนุนเราตลอดมาเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วนี่ฝนตกได้นี่สิเป็นหวัดเด้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับห่วงใยจากสวนคุณกวางแชนแนลเช่นเดิมนะครับฝากติดตามกดไลค์ subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยใครอยากมาชมบอนสีสวยๆมากาฬสินธุ์นะครับแก่งดอนกลางนะครับคุณจะได้บอนสีกลับไปแบบบลึบเบิ่มเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วนะครับเราขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับนี่บอนสีสวยๆแบบนี้ต้องสวนคุณกวางแชนแนลนะครับนี่สำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ